นี่คือเลขจากความฝันเป็นเลขนิมิต ที่เป็นการฝึก จากเทคนิคเทคนิคเสริม เทคนิคเพิ่มเติมในการฝึกทางสมาธิธรรมดาแต่เป็นการ เป็นการเป็นการเรียกว่าหยุดหยุดเวลาแล้วนับเวลาถอยหลังด้วยจิต จิตเราจะ ลืม เวลาบนโลกมนุษย์แล้วจะข้ามเวลามิติไป แล้วก็สื่อสารกับเทพกาลเวลา เป็นการฝึกที่ยาวนานจนได้เทคนิคนี้มา ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ทดสอบ อันนี้คือทดสอบ ส่วนชุดนี้เป็น เป็นล็อก ที่ใช้กับรัฐบาล มาเปรียบเทียบกัน มันไม่รู้ว่าเห็นเลขแล้วออกตรงไหนนี่คือปัญหา แต่ที่เคยเห็นคือวันต่อวันนะครับ เห็นเห็นวันไหนคือจะออกวันนั้นภายในวันนั้นถึงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง